ครับห้าสี่สามสองคิวครับ
ครับท่านผู้ชมฮะที่อยู่ตรงนี้นะฮะก็คือแม่น้ำโขงนะที่เขามาดูบั้งไฟพญานาคกันนะครับในสถานที่ตรงนี้ส่วนด้านนี้นะฮะเดี๋ยวหมุนมานี้เป็นเป็นด้านของวัดนะฮะ เป็นวัดไทยนะครับ ในนี้เป็นบริเวณของวัดไทยนะครับ ที่เป็น เอ่อเมืองบาดาลที่เขากล่าวขานกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในของการเทศกาลออกพรรษาจะมีคนหลั่งไหลมาตรงนี้เยอะมากเลยนะฮะที่วัดไทยเนี่ยต้นกำเนิดเลยใครก็รู้จักในนามของวัดไทยนะครับที่มาดูบั้งไฟพญานาคนะเดี๋ยวไปดูที่เขาสร้างพญานาคนี้ครับผม นี่นะฮะเป็น หลวงพ่อใหญ่ ที่อยู่วัดไทยที่ก็สร้างไว้แต่ก่อนเรามองดูมันดูใหญ่นะฮะแต่ก่อนยังไม่ทำตรงนี้ตรงนี้นะฮะ จะดูดูวัดตรงนี้ฮะหน้าวัดนี่จะใหญ่กว้างฮะเดี๋ยวนี้ดูแล้วมันเล็กกระทัดทันตาเลยฮะไปเจอองค์ปู่นู้นใหญ่กว่านะอันนี้ก็จะเป็น เขาบอกว่าเสาหลักเมืองบาดาลนะฮะตรงนี้เขาบอก เอ่อหลวงพ่อเจ้าวาดองค์เดิมนะฮะองค์เดิมบอกว่า ท่านนิมิตว่าลงไปในบาดาลหรือลงไปแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นเสาหลักเมืองบาดาลจะมีสมบัติมีอะไรเยอะแยะแต่ว่าไม่สามารถเอาขึ้นมาได้นะฮะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับส่วนบันไดตรงนี้ก็เขาทำขึ้นมาแต่ก่อนก็ไม่มีรูปพญานาคอะไรหรอกครับเป็นบันไดธรรมดา นะเป็นบันไดธรรมดาก็ทำมาเพื่อให้คนสักการะบูชานะครับก็เวลาบวงสรวงทำกระทงหรือใบสีนะฮะก็ลงเป็นรอยตรงนี้นะครับ รอยตรงนี้ที่จริงแล้วเป็นวัดจะทำกิจกรรมอย่างนี้มานานเป็นเป็นร้อยปี นะทำมานานเป็นร้อยปีเดี๋ยวนี้นะฮะหน่วยของเทศบาลเทศบาลเขาจัดสร้าง นะจัดสร้างด้านนู้นนะจัดสร้างแล้วก็จัดกิจกรรมหรือจัดงานเอง นะฮะไม่เกี่ยวกับทางวัด เขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับทางวัดเขาจัดขึ้นสร้างเองจะมีร้านค้ามีกิจกรรมต่างๆนะฮะหน่วยหน่วยของเทศบาลเขาดูแลดูแลไปหมดแล้วนะครับเหมือนที่ขายของนี่ฮะเขาจัดที่ขายของอะไรเนี่ยนี่เป็นของเทศบาลที่ทำวัดก็จะดูแลในในส่วนของวัดนะวัดที่ในเขตของรั้วของวัดนี่แหละครับดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆนะวัตถุมงคลต่างๆนะครับ นะฮะ